นะคะเราก็กลับมาพบกับช่องอินน Channel ซ่าๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำ เพราะว่าเราจำได้นะคะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรถ่ายคลิปไปแล้วนะคะ Morning กับ Night Routine นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่าย Vlog 1วันของอินนะคะ ว่า วันนี้เราจะทำอะไรบ้างคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา เที่ยง 40แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ต้องเตรียม ไปข้างนอกนะคะ น่าจะไปข้างนอกเห็นว่าจะไปทานข้าวกันนะคะ เราก็ต้องไปรีดผ้าก่อนนะเลือกเสื้อผ้ากัน นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าของเราในตู้นั่นเองค่ะ เราจะเลือกชุดไหนดีวันนี้ มีหลายชุดมาก มีข้างๆตู้นี้อีกนะคะ แต่ ไม่เอาดีกว่าอันนั้นชุดแบบอยู่บ้าน มาเราจะมาเลือกชุดกัน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเลือกชุดก่อนนะคะทุกคนว่าวันนี้อากาศหนาวมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็น วันแบบเดือนมกราอยู่นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้หนาวแบบติดติดกันหลายๆวันอะคือมันยังหนาวอยู่ไง วันนี้ก็วันที่10 20แล้วนะ แต่มันก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไม่รู้ทำไมเอามาเราจะเลือกชุดนี้แหละค่ะ สีแบบเนี้ย มันมีสองชุดที่มันคล้ายๆกันนะเนี่ยเป็นลายจุดเหมือนกันนะสีเขียวกับสี แดงๆนะคะแบบเนี้ยนี่มีสองสีเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นกระดุม อันนี้เป็นแบบสวม เอาสีแดงนี่นะหยิบไปสองชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดสีแดงที่เราบอกนะคะ เราใส่ชุดสีแดงนะคะ เพราะว่า เป็นเพราะมันตัวใหม่ เพราะว่าตัวอื่นก็เคยใส่แล้ว นี่นะคะเราอยากใส่ อันนี้ก็เป็นเสื้อ กันหนาวแล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็เอาเสื้อกันหนาวไว้ในนี้ก่อนก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรีดผ้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เราไปรีดผ้ากัน นะ เดี๋ยวเราขอหยิบสายชาร์จก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีแบตถ่ายนะ เพราะว่าจะแบตหมด ค่ะหยิบสายชาร์จมาแล้ว ไปเราไปรีดผ้ากัน แต่เราไปรีดห้องแม่แล้วนะคะ เพราะว่าเตารีดอยู่ห้องนี้นะคะ แล้วก็ขี้เกียจ ไปรีดแล้ว นี่นะ นี่นะคะ เรากำลังไปเดินไปรีดผ้านั่นเองค่ะ นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตไปรีดผ้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนรีดเสร็จค่ะ เราว่าทุกคนต้องงงนะคะว่าทำไมใส่ชุดสีเขียวนะคะ เพราะว่า ชุดนั้นมันเหมือนเย็บไม่ดีเลยก็ไม่รู้ ตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 8 นาทีค่ะ มาเราก็จะมา เปิดแอร์ก่อนค่ะ แล้วก็เปิด มันรับลมชมวิวเลยนะคะ เพราะแต่งตัวเสร็จเลยก็เลยแค่ทาครีมมาแล้ว ไปค่ะ ตอนนี้ค่ะเราต้องรีบทาครีมนะคะ เพราะว่าต้องรีบไปมากแล้วนะคะ ไปเร็วๆนั่งนั่งนั่งปิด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 ตู้ทะลุตู้กันเยอะเหลือเกินนะเราจะรีบทาครีมนะ โอ้โห โอ้โห นะคะ เราต้องรีบก่อน รีบไปตอนนี้รีบแล้วนะคะ นะ เดี๋ยวเราหยิบของลงไป นะคะ เราต้องรีบทาครีมแล้วนะคะ ตอนนี้เราลงมานั่งล่างแล้วนะ เห็นไหมเห็นไม่รู้มาต้องมารีบทาครีมนะคะ เพราะว่าต้องรีบไปเพราะหน้าเราแตกมากเลย เพราะว่าที่เราบอกว่าอากาศช่วงนี้มัน เขาเรียกว่าอะไร มันเย็นอะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เลย รีบมา วันนี้อาบน้ำเร็วมากนะคะเพราะว่าต้องรีบไปเพราะก็ดีเราจะ เราต้องรีบ แดดก็ได้นะคะแต่แบบขอให้แบบหน้าชุ่มชื้นไปก่อนนะ มันเพราะอะไรทุกคนช่วยบอกหน่อย สิวตรงใต้คางครับเป็นเพราะอะไร แต่เราที่เราเคยเห็นคนบอกกันนะว่ามันเป็นเพราะว่า ยาสีฟันที่อยู่ตรงปากนะคะแล้วเราล้างหน้าก่อนอะไรแบบนี้แต่หลังๆเราไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะเราไม่เคยทำแบบนั้นแล้ว ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วเพราะว่ามันเป็นสิวนะแบบเนี้ยก็กลัวเป็นสิวแล้วมันก็เป็นสิวเลยเราไม่เข้าใจ นี่นะคะหน้าเปียกมากนะแบบ เรียบมากเลย นะเราจะ ทาแป้งนะแต่มันต้องรอให้เอาลืมทา ตรงคอนะคะ เพราะว่าด้านหลังก็แห้งเหมือนกันด้านหลังก็แห้งเป็น นะคะวัสลีน ปกติจะใช้ของเภสัชนะคะแต่มันหมด ก็เลยต้องใช้นี้ไปก่อน หอมมากๆเลยนะเนี่ยครีมตัวนี้หอมมาก มา เราทาอีกแคงกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะตอนที่ทาเสร็จแล้ว
นี่นะคะแล้วก็ว้ามาเจอกันที่โรบินสันสุพรรณบุรีนะคะ เป็นร้านปั้นคำหอมนะคะ เราได้ไปทานข้าวมาเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เรามากินของหวานนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆ เป็นของหวานที่แบบน่ากินมากของเยอะมากจริงๆค่ะ นี่เป็นบรรยากาศทางร้านนะคะ น่ากินมากแนะนำ
คนตอนนี้นะคะ เรากลับมาถึงบ้านนะคะ ที่เราถ่ายคลิปเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ร้านปั้นคำหอมนะที่เราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วค่ะเราถึงบ้านแล้ว ถึงประมาณ 10 นาทีแล้วมั้งคะแล้วเราก็ทำโน่นทำนี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราไป เก็บสบู่มานะเพราะว่าเราแกะกล่องในห้องน้ำแล้วเราก็ต้องเก็บใช่ไหมเราลืมทิ้ง ก็จะมาทิ้งใช่ไหมแล้วเราก็จะเลือกสบู่ไว้ในห้องน้ำเพิ่มด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำต่างๆก่อนนะ วันนี้มันเป็น vlog 1วันนะคะ แบบตั้งแต่เช้าใช่ไหมตื่นก็เที่ยงแล้วจ้า ไม่ต้องมาพูดหรอก ตื่นก็จะเที่ยงแล้วนะอันนี้พัดลมเสียงอู้อู้ เราจะมาเลือกสบู่นะเพราะว่า เราต้องการสบู่ เพราะว่าสบู่อันเก่ามัน ก็เราไปทิ้งได้ไงสบู่ของเรานะเราเลือกไปหลายรอบแล้ว ที่เราทำ morning routine ใน routine เราก็เลือกไปมัน มา แต่เราอาจจะลงคลิปนี้ก่อนนะคะเพราะเราขี้เกียจอัดคลิปนั้นก็อันไหนดีอันไหนดีติ๊กตอกติ๊ก อันนี้ก็แล้วกันเพราะว่าสองตัวนี้ใช้ไปแล้วนะตัวนี้ก็ อีกตัวนึงที่ตัวนี้เล็กๆเพราะว่ามันเป็น อันเล็กกว่านะ มันมีสามกลิ่น เอ้ยสามกลิ่นเหรอเออใช่ นี่นะได้แล้ว เอาไปใส่กัน เอาเปิดก่อน เพราะว่าจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ นี่ นี่นะคะวางตรงนี้วางไว้ตรงนี้ นี่เรียบร้อยนี่ช่วงนี้เราบ้าสีม่วงนะคะนี่ก็ต้องเป็นสีม่วง แต่อันนี้ก็จะหมดแล้ว ก็ที่เราเห็นที่ทุกคนเห็นใน ลิ้นชักเห็นในลิ้นชักเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นชั้นสบู่ใช่ไหมมันก็มียาสระผมสีเขียวนะคะ คือแบบเปลี่ยนใหม่เยอะ ทุกคนนี่ ชุดสีเขียว เพราะว่าวันนี้วันพุธนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสมีตลาดนัดนั่นเองค่ะ เป็นตลาดนัดเปิดท้ายที่แบบเสื้อผ้าก็เยอะนะคะ ก็อาจจะต้องไปนะเพราะอยากไป แต่ทุกคนช่วงนี้ถ่าย vlog นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรถ่ายค่ะทุกคนไปทานน้ำเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนปิดพัดลมเรียบร้อยแล้วไปแล้วก็จะไปย้ายห้องไปละ หยิบ iPad มาแล้ว เพราะว่าเราจะมาดู YouTube นะคะ แล้วเราก็จะไป กินน้ำนะคะ YouTube ก็ไปกินน้ำนะ แต่อาจจะต้องไปออกกำลังกายด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีค่ะ นะคะ แล้วก็อยู่ที่เดิมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราไปหาอะไรกินมานะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะหาอะไรกินต่อนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:58นะคะ ก็คือ1 ทุ่มนั่นเองค่ะ ตอนนี้เป็นกิจวัตรนะ vlog 1วันนั่นเอง vlog 1วันเราจะทำแบบ 24 ชั่วโมงเลยอะไรประมาณนั้นเย็นกลางคืนค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาขนมกินแล้วเราก็จะไป อาบน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินขนมกันค่ะนะคะ เราก็จะมาดู Netflix ด้วยนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดู Netflix นะ เพราะว่า เมื่อคืนก็ดูไปนะคะ แต่เมื่อคืนเขาเรียกว่าอะไร เสาไฟฟ้าแถวบ้าน เสาไฟฟ้ามันล้มอ่ะเข้าใจปะ พูดยังไงพูดไม่ถูกคือแบบสายไฟมันแบบดับทั้งทุกบ้านอะเมื่อวานเราไฟดับใช่ไหม แล้วก็ ไฟก็เราใช้ของทีบอร์ดแบนนะคะ มันก็ สายไฟนั้นก็เลยเสียบไปด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็เลย ใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะคะ แต่เมื่อคืนเราก็ดู Netflix นะ แต่ Netflix ของเรานะคะ ต้องใช้ Wi-Fi นะคะ เพราะว่าอยู่ในทุกคน ใครมีเรื่องใน Netflix แนะนำบอกมาได้นะคะใต้คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนั่นเองค่ะ เหงามาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ แต่คืนนี้เราต้องตัดคลิปก่อนคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ หมกไว้นานเกินไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีค่ะ ช่วงนี้ว่างใช่ไหมเพราะว่าเป็นช่วงหยุดเรียนด้วยใช่ไหมเพราะว่าหยุดเพราะโควิดใช่ไหมคะ เราก็เลย สั่งพัสดุมา ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ เราก็เลยต้องแกะบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าเยอะสุดเลย เดี๋ยวเราใกล้จะไปอาบน้ำแล้วค่ะทุกคน แต่มาดูก่อนว่ากี่โมงละ ทุ่ม 17เองค่ะ เดี๋ยวอาจจะอาบไปอาบน้ำประมาณ 30 25อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็ได้ไปทานขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา นั่งแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้แค่ทุ่ม 10เองนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าเวลากินอะไรเสร็จก็แบบควรแบบ ยังไม่รีบไปอาบน้ำนะคะ เพราะว่า มันจะอะไรก็ไม่รู้อะเราเห็นคนมาพูดกันนะคะเราก็เลยจะมา ดูคลิปเล่นโทรศัพท์อะไรไปก่อนนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ไปเดี๋ยวเรามาเจอกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีค่ะพอเราจะมาเปิดนี่ก่อน เปิดทีวีนะคะ เพราะว่าเราต้องรีดผ้านั่นเองค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องไป ข้างนอกนะคะ เราไปธุระนั่นเองค่ะ เลยต้องมารีดผ้านะ ได้แล้วมา ต้องรีบรีดผ้าก่อนนะ ต้องรีบรีดผ้าก่อนเพราะพรุ่งนี้เราต้องไปธุระค่ะ เมื่อเช้าก็ทำคลิปรีดผ้านะ ว่ารีดผ้านะ ตอนนี้ก็ต้องมารีดผ้าอีกนะคะเพราะพรุ่งนี้เช้าจะได้ไม่ต้องรีบทำเรื่อยๆแล้วหยุดที่อาจจะตื่น7 โมงครึ่งก็ได้ ต้องออกนี่ประมาณ8 โมง8 โมงแบบ8 โมง 40อะไรแบบนี้กางเกงขายาวมันเป็นกางเกงยีนแบบว่าสามส่วนนั่นเองค่ะแบบขาสามส่วนนะทุกคนพูดไม่ถูกอ่ะเป็นขาสามส่วนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะทุกคน เดี๋ยวรีดผ้าไม่ตรงค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 33นะคะ ลืมถ่ายทุกคนดูนะคะ ช่วงๆค่ะ นี่นะทาสิวอยู่นั่นเองค่ะ มาเราจะมาจบคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปดู Netflix เรื่องแม่มดน้อย โอโอมเพียง แม่มดน้อยสู้ตายนะคะ เป็นคลิปอันนี้นะคะ คนพากย์ที่เราดูนะคะ เป็นพี่มิงนะคะ พี่มิงกรวีนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ขอลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe อินด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้อาจจะถ่าย vlog อีกนะ เพราะพรุ่งนี้เราต้องไปธุระ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน วันหลัง